อ๋อโทษทีครับ
อยากได้เอ อี ดี พี่มี เอ อี ดี ไหมเอ้ยพี่มีเพนไหม
อืม
พี่มีเพนไหมสักอันหนึ่ง
พี่เขาได้ยินเราปะวะน่ะ
พี่ได้ยินหนูไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
น่าจะไม่มีเราไปหา
เลข
อุ้ย
โอ้ยนี่คุณเสียงใจทำไมหนูเลขหกหนึ่งเจ็ด
เอาไปเลขอะไร
หกหนึ่งเจ็ด จะขึ้นเสียงไปทำไม ขอบคุณครับ พี่เดีย เลขอะไร
ทำไมทำไมหนูเอาไปเลยหนูเอาไปเลย
เอาด้วยไหมครับ
อันนี้มันเพนแกงอะพี่หนูใช้ไม่ได้เนี่ย
ใช้ให้ผมเห็นใช้ให้ผมเห็นครับใช้ให้ผมเห็นเร็ว ใช้ให้ผมเห็น
โอ้ย
เร็วครับเร็วเร็วใช้ให้ผมเห็นเร็ว
พี่เพนประชาชนไหมเนี่ย
งั้นเอาคืนมาครับ
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
เลขอะไร
ไม่งั้นคุณก็กดใช้ผมเห็นต่อหน้าเลยเร็ว
มันใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้เพราะเราเป็นประชาชน
หนึ่งหนึ่งเก้าครับหนึ่งหนึ่งเก้า คุณมีมีดไหมครับ
หึ
มีมีดไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
มีอะไรบ้างครับ
พี่จะแทงหนูเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ
ผมไม่มีมีดครับเดี๋ยวแทงคุณได้ไงครับคุณผู้หญิง
กลัวค่ะหนูกลัว
กลัวอะไรครับ
มีมีห้าอันครับ
กลัวพี่อ่ะ
กลัวเรื่องอะไรครับ
ผมอยู่ลาดกลางอะ
พี่เดียกลัวทำไม
แม่แต่เขาก็
ใช่ครับ
ดูดีเขาขึ้นเสียงใส่หนูเมื่อกี้อะ
อ๋อเมื่อกี้ผม เมื่อกี้โทษทีครับผม กำลัง test อะไรบางอย่างอยู่
test test อะไร
test ครับ test test นะ test ดีครับ test แบบว่ามันดีหรือเปล่า
อ๋ อ
test ดี test เสียอะไรเงี้ยครับ
พี่เทแล้วพี่ต้องขึ้นเสียงเลยเหรอ
โอ้โหจริงๆพี่ไม่ได้อยากขึ้นเสียงแล้วครับอาจจะเดิมนั้นพี่เป็นคนดี
โอเค พี่ มี เพนสักอันหนึ่งไหม
ลงมาเลยครับพี่ลงมาเลย
โอ้ยหนูขับรถไปเนี่ยหนูก็ตายเนี่ยพี่
พี่พี่ไปส่งกันหน่อยพี่เนี่ย
พี่พี่พี่จะพาน้องหนูไปปะล่ะ
ตายสามรอบแล้ว
ไปเลยครับไปเลยครับ
เนี่ยพี่
อุ้ยโทษครับ
ไม่เป็นไรครับตายไปนะครับพี่
เดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวพาไปยืนเฉยครับยืนเฉย
ทำร้ายร่างกายทำไม
ไม่ใช่หนูคนนู้นคน ไอ แป้งอยู่เฉย
น้องน้องจะมาไซส์พี่แบบนี้ไม่ได้นะครับ
พี่จะทำร้ายร่างกายหนูทำไม
ไหนน้องบอกน้องน้องจะสิ้นแล้วไงน้องไม่เห็นสิ้นเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เตี้ยของจริง
ไปครับ ไป ไอ้รถพวกคุณมาขึ้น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 มา
ไอหนูต้องไปด้วยหรอ
ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไม่ได้ไงเดี๋ยวให้คุณขับรถขึ้นมาไงเอ้ยคุณขับรถคันนี้มาไง
มันจะ ดีเหรอ โอเค
อาจจะตายพี่ราม
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลขหกศูนย์ห้า พี่พี่ดูวิธีหนีของอาจารย์ชีท็อปดิ เดี๋ยวก็จะหายแล้วเดี๋ยวก็หายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมากูไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูกลับมาเดี๋ยวกูกลับมาเดี๋ยวกูไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวกูไปโรงพยาบาลก่อน
เดี๋ยว
ผมอยากไปสวีทกับคุณสองคนนะครับ
อ่ะ ถ้าไม่ไปนี่ได้ไหมนะ
นะครับ
โอ้โห
ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับอันเนี้ย ไปด้วยกันไหมครับหมอ หมอชุบคนให้หน่อยครับ
อะถ้าชุบเราจะกลับยังไง
อืม หมอทำอะไรครับ
กินข้าวครับพี่
แล้วหมอวิ่งทำไมครับ
รถพังครับ
อ้าวเอากล่องซ่อมไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่
ใจเย็นนะพิมพ์อะไรระวังหน่อย เชี่ยนี่ อืม ไปครับเราไปโรงพยาบาลสองคนดีกว่า อ้าว
หาคงหาครับเว้ย
มานะครับ
ไปสุขภาพนะคะ
ไปไปเลย
เออ
ทำอะไร
มันไม่ได้ตีอยู่แล้วครับเสียไม่ได้มันไม่ได้ตีอยู่แล้วมันไม่ได้ตีอยู่แล้ว มันโดนอยู่แล้วครับมันโดนอยู่แล้วมันโดนอยู่แล้ว ว่าครับ ใครครับเนี่ย คุณคือใครอ้าวโอเค <laughs> ให้มันให้เทียกับให้เทียกับฮิโรชิมวัดกันไปก่อน ตีสองแบบตีพร้อมกันมันก็ไม่ได้วัดอะไรกันเยอะไงให้มันวัดกันไปก่อน
ฟาร์มเลยตอนนี้
เอ้ยแต่อย่ามาอยู่แก๊งเดียวกันเลยเพราะว่า ลูกเลี้ยงมาก็อยากได้เองอะ
คุณครับคุณ
ว่าไงครับ
ทำอะไรครับ
เอาข้าวครับเอากินไหม
กินครับขอขอหนึ่งหม่ำได้ไหม
ห้าพันได้ไหมล่ะ
สองจานได้ไหม
ห้าพันสองจานเหรอ หมื่นหนึ่งได้ไหม
สอง
หมื่นหนึ่งได้ไหมล่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
สองจานหมื่นหนึ่งนะ
เอาข้าวไหมครับผมเลี้ยงข้าว เนี่ยซื้อกับผู้หญิงคนนี้เลยครับ
อ่าพี่
มีกี่จานครับ
อะไรครับจะช่วยขายเหรอ
นี่ ใช่ครับเนี่ยเอาเนี่ยผมเลี้ยงไงผมเลี้ยงครับ
ขายพี่สาวสามพันครับ
โห
เอาเลยครับเดี๋ยว
โอ้
พี่
เดี๋ยวผมจ่ายครับเอาเลยครับ
โห
โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
ขายพี่สาวสามพันครับขาย
เองนะพี่
อุ้ยราคาขึ้นแล้ว
ไม่ใช่หรอพี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
เขาขายกันสามพันสามพันห้าแล้วอยากขายสองพันห้าแต่ถ้าขายคนแก่ๆก็สักหมื่นหนึ่งก็ได้หลอกเอา
ไม่แต่หนู ไม่แต่หนูขาย หนูขายสองพันห้าเอง
ขายสามพันเลย
ด่าด่าใครป่ะครับ
ครับ ไม่บอกว่าถ้าขายคนแก่ๆก็สักหมื่นหนึ่งอาจจะหลอกง่าย
เอาดีหมื่นหนึ่งนี่ต้องขายคนแก่ๆเหรอพี่เขาถึงจะซื้อ
ใช่เขาใจดีไง
กูไม่แดก
แล้วผัวเรามารักด้วยเนาะ
คือผมผมไม่ได้ส่วนหัวคุณเวลาผมคุยอะผมสวนคุณ
เอางี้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 พี่พี่พี่มี
เออ
เอาง่ายคือผมตอนนี้คุณคุณมีมีอะไรผมส่องหมดผมไม่สนผมให้คุณมี
ป้ามี คนหนึ่งมาแนะนำชอบไหม